สวัสดีครับพบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอดนำความเป็นสีมงคลโชคดีร่ำรวยเฮงเฮงสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการวันนี้นำพระผงเนื้อดินมหานิยมศักดิ์สิทธิ์มาฝากทุกท่านครับและก็ต้องบอกว่าถ้าท่านไหนได้พบได้เจอได้เห็น ในรุ่นนี้หรือมีอยู่แล้วนะครับเก็บสะสมบูชาติดตัวบูชาติดบ้านติดรถเป็นสิริมงคลโชคดีท่านว่าไว้แค้วคาดปลอดภัยมหานิยมมามากมายอาธิษฐานสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วสำเร็จทุกประกาศท่านว่าไว้มีเคล็ดรับ ในการอธิษฐานให้ตั้งนโมสามจบและอธิษฐานนึกนึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณปสังคุณคุณบิดามดารูบาจารย์และอธิษฐานตามความปรารถนาจะสำเร็จได้แน่นอนลืมนะครับถ้าท่านใดได้พบได้เห็นได้เจอนะครับบ อลา้ทจจับบรรรมือเารจืมนะครับถ้าท่านใดได้พบได้เห็นได้เจอนะครับพระเหรียญรุ่นนี้ครับรุ่นที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับตั้งอกว่าศักดิ์สิทธิ์เกินคําบรรยายศักดิ์สิทธิ์มากๆผมเองก็ได้ฟังมาบ่อยๆนะครับ ฟังมาบ่อยๆครับว่ารุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆต้องเก็บเป็นสีมงคลเลยนะครับรายการทูตไทยไปกับบิ๊กแอนะครับก็มานำมาให้ชมกันนะครับก็เป็นสิมงคลกับตัวผมกับรายการกับทุกๆท่านด้วยนะครับหรือถ้าหลายท่านนะครับเกิดมีประสบการณ์เกี่ยวกับพระที่ผมนำมาให้ชมกันนะครับก็สามารถเขียนมา โทรมาไลน์มานะครับคุยกันได้เป็นประสบการณ์ดีๆผมก็ขออนุญาตในการที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้ฟังได้เป็นสิมุคลต่อไปนะครับก็ขอบามีเหรียญมหานิยมศักดิ์สิทธิ์มาไฝคุ้มครองทุกท่านให้โชคดีแค้วคาดปลอดภัยให้สมมุ่งมาาปารถนาและเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ และมีพระในรุ่นต่างๆในรุ่นอื่นๆ i ิกัดก็จะมานำให้ทุกท่านได้ชมกันในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการไปอย่างดีนะครับพูดผิดบ้างอะไรบ้างก็ต้องขอโทษน,นะครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ